สวัสดีครับสรพลชวพัฒนากุลนะครับ เรียกกันว่าไปทุกคนจะเรียกกันพี่ไปอ่าตอนนี้งานหลักไม่ได้เป็นแฟชั่นดีไซน์ถ้าเกิดคนรู้จักจะรู้ว่าเป็นแฟชั่นดีไซเนอร์นะครับเมื่อก่อน แต่ว่าตอนนี้ มอบตัวและกายและทั้งใจให้กับ Bibbidi ของเราเนี่ยนะครับ Bibbidi Entertainment จะเป็นงานหลัก แล้วก็งานเสริมก็คือเป็นแฟชั่นดีไซเนอร์นะครับต้องกลับกันนะครับก็เป็นดีไซเนอร์ของแบรนด์สรพลลอนดอนครับผม Bibbidi คืออะไรสำหรับตัวเรา Bibbidi คือโอกาสเหมือน เหมือนชื่อค่ายเลยแม่นางฟ้าทูนหัว ตอนที่ เราได้ตั้งบริษัทนี้ขึ้นมาทำไมเราตั้งชื่อว่า Bibbidi เพราะว่าซินเดอเรลล่าเนาะตอนเจอนางฟ้าทูนหัวครั้งแรกอ่ะ เขาได้โอกาสจากนางฟ้าทูนหัวให้ไปเฉิดฉายตัวเอง ตอนเต้นรำนี่ก็เลยถึงว่า Bibbidi สำหรับเราคือการให้โอกาสแล้วก็การได้โอกาส ที่ยิ่งใหญ่ ไปพร้อมๆกัน จะบอกไม่คาดหวังก็ไม่ใช่คาดหวัง คือเราจะคาดหวังไว้ตลอดแล้วก็จะบอกทุกคนเนาะตั้งแต่ครีเอทีฟยัน partner เราพี่นิวแล้วยัน ศิลปินในค่ายว่าสำหรับเราแล้วอะ Bibbidi อะมัน ไม่ใช่แค่เราจะมา entertainment อย่างเดียว แต่เราต้องเป็นบริษัทที่ต้องให้อะไรกับสังคมได้ อันนี้คือ core หลักเพราะว่า คุณแม่เคยสอนไว้ว่าแบบถ้าเกิดเราไม่อยู่บนโลกนี้แล้ว สิ่งที่จะจดจำเราได้คือเราทิ้งอะไรให้กับสังคม และสังคมนั้นอ่ะคือ value ของมนุษย์บุคคลคนนั้น และนี่คือ core ที่เราคาดหวังว่า Bibbidi จริง ๆ แล้วอ่ะมันต้องมีอะไรให้กับสังคม จะบอกไม่เกี่ยวข้องก็ไม่ได้นะ ฉันอยู่เบื้องหลังศิลปินหลายคนทั้งไทยและเทศ ไทยก็นี่เลย partner ฉันนิวจิ๋วคุณนิวนภัสสรเนี่ยลากเข้ามาอยู่อยู่วงการเบื้องหลังวงการ entertainment ไทย เนาะช่วงหลังๆก็ทำให้กับ สามสี่ เพลง แล้วก็เหมือนว่าก่อนหน้านี้นะครับที่กลับมาเมืองไทยเราก็ อยู่เบื้องหลังนิกกี้มินาจ มารายแครีลิต้าออล่าอาซิเลียแบงค์ชาลี เอ็กซ์ ซี เอ็กซ์ ปาโลมาเฟสหลายหลายท่านอะไรอย่างเงี้ยก็ไป Google เอาละกัน ก็คือเราก็ได้มีโอกาสทำงานกับ กับศิลปินระดับโลก แล้วก็เราก็อยากใช้โอกาสนั้นเนี่ยแหละ ก่อนที่เราจะทำค่ายอ่ะคือเป็นเพื่อนนิวมาแล้ว แล้วก็แบบ เราจะพูดเสมอว่าเรา ทุกคนมีคนเก่ง ทุกคนเป็นคนเก่งได้ ทุกคนเก่งได้เสมอ แต่เราอยู่กับคนเก่งไม่ได้ เราอยู่กับคนที่ต้องหนึ่งต้องมีพื้นฐานจิตใจที่เข้าใจคนอื่น และ มองศักยภาพแล้วก็ เหมือนที่บอกแหละ core ของค่ายคืออยากทำอะไรดีๆให้กับสังคม แล้วก็อยาก leave message อะไรให้กับสังคม แล้วนิวเป็นคนคนนั้นที่เราเราแบบ เราเชื่อมั่นในตัวเขาอะแล้วเรามองอะไรเหมือนเหมือนกัน เวลาเราคิดอะเราเอาไม่ไม่ได้บอกว่าทุกอย่างเราจะคิดเหมือนกันนะ แต่บางทีเราไม่ต้องอธิบาย แล้วมันก็คือเหมือนเออเรามี core message เหมือนกันนี่แหละคือสิ่งที่เราเลือกเออ partner ว่าทำไม partner ถึงสำคัญ มันเริ่มต้นใหม่ไหม ทุก ทุกๆวันคือการเริ่มต้นใหม่ การตื่นมา set zero ทุกครั้ง เนาะแต่ว่า เราคิดว่ามันไม่ใช่การเริ่มต้นใหม่ที่สูญเปล่า มันเป็นการเริ่มต้นใหม่ เพราะเราเหมือนบอกว่าโอกาสสำหรับเราอ่ะมันเราคือการให้โอกาส แล้วเราก็ได้โอกาสไปพร้อมๆกัน เราก็ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆไปพร้อมๆกันมากๆ เรา เออเนี่ยแหละคือสิ่งสำคัญสำหรับ Bibbidi Bibbidi คือโอกาสสำคัญละโอกาสที่ยิ่งใหญ่ ในความคิดเรา ต้องย้อนกลับไปก่อน อันนี้เดี๋ยวต้องไปดูในสารคดี Air Moment How to เพราะมันจะดีมาก แต่ย้อนกลับไปก่อนว่า Air Moment เนี่ยมันเริ่มต้นมาจาก ทั้งตัวนิวเอง ทั้งตัวเราเองนะ เป็นคนที่เคยได้โอกาส แล้ว วันหนึ่งเนี่ย เราพอกลับมาแล้วเราเห็นว่าทุกคนต่างแก่ช่วงอายุอะจะมองว่าเฮ้ยเสียดายว่ะเด็กรุ่นใหม่แม่งทิ้งโอกาส หรือเด็กรุ่นใหม่ก็จะมองรุ่นเก่าว่าแบบ เฮ้ยทำไมเขาไม่คว้าโอกาสนั้นไว้คือคือทุกคนมีเหตุผลของตัวเอง เราก็เลยบอกว่าเฮ้ยมันเป็น key message ที่สำคัญมากว่า โอกาสอะแม่งถ้าเกิดใช้ให้ถูกอะมันก็จะเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่ เราก็เลยไปเปรียบเทียบโอกาสกับอากาศ มันก็ทำให้คุณมีแรง แล้วก็ความคิดสร้างสรรค์ทำอะไรเกิดมา ใหม่ๆได้ แต่ถ้าเกิดคุณ มองแค่โอกาสเป็นเหมือนอากาศที่อยู่ใน ถ้าเกิดคุณชี้วัดความตัวของคุณด้วยการวัตถุโอกาสมันก็คือไม่มี มันไม่สามารถพิสูจน์ได้ มันก็เป็นแค่ความว่างเปล่า เราก็เลยบอกว่าเนี่ยแหละ มันเลยเป็นคอของหนังเรื่องนี้ว่าโอกาสกับอากาศมันคล้ายๆกัน เราคิดว่า ตอนที่คุยกับนิวละ เรามองว่าแบบเออเราจะทำค่ายเพลงสำหรับเราอะศิลปินคืออะไร ศิลปินคือผู้ถ่ายทอด ผู้ถ่ายทอดผลงาน แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมัน ไม่ควรจะมีแค่ด้านใดด้านหนึ่ง มันควรจะถามสามารถถ่ายทอดได้ ทุกองค์ประกอบทำให้มันกลมนั่นแหละ แล้วการที่มีซีรีส์ขึ้นมาเนี่ยมันก็จะเป็นอีกแขนงหนึ่งของศิลปิน เราก็ถือว่ามันควรจะไปคู่คู่กัน คุณได้เสพทั้งทางหู แล้วคุณก็ยังได้เสพทางตาเนี่ยแหละ นอกจากทำร้านอาหารต่อไปก็ไปแบรนด์ New Feel Good นะครับ <laughs> ตัวแม่สองคนบอกเลย แตกต่าง ผู้บริหารเนี่ยแหละ ไม่เหยียบเบรกกันเลย <laughs> ไปให้สุด ความทุ่มเทประสบการณ์ของตัวนิวเองที่ยี่สิบปีเนี่ยเราว่าเพราะประสบการณ์แต่ละคนอ่ะมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วนั่นคือความแตกต่างประสบการณ์เราที่เอามาถ่ายทอดน้องก็คือความแตกต่างนั่นแหละคือข้อที่แตกต่างจากค่ายอื่นประสบการณ์ที่เรื่องที่ เอาเรื่องแย่ก่อนละกันเรื่องที่ยากที่สุดมันเป็นบทเรียนเราคิดว่าเราสามารถทำอะไรได้หลายๆอย่างพร้อมกันได้เนาะอันนี้ก็เป็นบทเรียน แต่เราคิดว่าทุกคนจะต้องมีสติแล้วก็มีเวลา <laughs> เราก็เป็นบทเรียนให้สอนว่าเออบางอย่างอะเราควรจะ priorities อันนี้ก็เป็นบทเรียนก็ยังเป็นบทเรียนที่สอนทุกปีแหละว่าแบบเออมาพร้อมกัน บางทีโอกาสมันมาพร้อมกันเป็นต้มแต่มันก็เราก็ทำออกมาไม่ได้พร้อมกันได้ดีที่สุดเราก็ต้องจัดว่าอันไหนคือ prioritize สำหรับเราอันเนี้ยคือเรารู้สึกว่าเราต้องทำตรงนี้ส่วนเรื่องที่ดีที่สุดเรื่องดีที่สุดได้เจอ partner ดีๆในการทำงานเนี่ยแหละเรารู้สึกดีเป็นเรื่องที่ดี ได้เจอคนที่เข้าใจ แล้วก็เรื่องที่ภูมิใจที่สุดก็ศิลปินในค่ายเราว่าภูมิใจมากเพราะว่า เอ่อ เราเห็นอะไรหลายๆอย่างแล้วก็เราเวลาเราคุยกับเขาเราเห็นประกายในตาเขาอะ เออจาก คนที่ก่อนเข้าค่าย อยากจะ มุมมองมุมมองแค่ด้านเดียว แต่พออยู่กับเราไปเราเห็นว่าเขา เริ่มมองหลายๆมุมและเริ่มมาเป็นกระบอกเสียงและ และเป็นคนที่ให้โอกาสคนอื่นเรารู้สึกว่าเฮ้ยนั่นมันเป็นจุดที่เราอยากจะ สื่อออกไปหลายๆละ นั่นแหละคือความภูมิใจ ขอบคุณตัวเองว่า วันอันแรกเลยอยากขอบคุณตัวเอง ว่าเข้มแข็งมากแล้วก็ เออแบบ ผ่านมาได้นี่ก็สนุกดีนะอะไรอย่างเงี้ยภูมิใจ ขอบคุณ partner ที่ ยอมลุยไปด้วยกัน โทรมาแบบอืมเอาวะ ทำก็ทำ อ่ะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อยากขอบคุณทีมงานอันนี้ต้องบอกเลยว่าแบบ ทีมงาน Sorapol ที่แบบผันตัวเองจากทำงานแฟชั่น เย็บปักถักร้อยอยู่เบื้องหลังทำ styling มาอยู่เบื้องหน้าจัดคิวขอบคุณผู้จัดการศิลปินทุกคนที่ทำด้วย ใจรักมากๆทำด้วยใจรักคือแบบ เอาจริงๆคือเราเป็นค่ายใหม่เขา เขามีโอกาสได้ดีมากกว่านั้นนะเออแต่เขายอมเลือกที่ จะอยู่กับเราและศิลปินในค่ายและสู้ไปกับเด็กเราแล้วก็ให้ใจ กับน้องๆในศิลปินนี่คือขอบคุณผู้จัดการทุกคนเลย แล้วก็ขอบคุณศิลปินที่ยังเชื่อมั่นในค่าย Bibbidi เรา อยากจะบอกตัวเองในอนาคตว่า ไม่ว่าอะไรอนาคตจะเกิดขึ้น ให้กลับมาดูวันนี้แล้วมองว่า เฮ้ย จากการเปลี่ยนแปลงเริ่มต้นใหม่ที่ เราไม่เคยรู้อะ เรายังผ่านมาได้แล้วอนาคตอะไรเกิดขึ้นเราก็ต้องผ่านมันไปได้ อันนั้นคือสิ่งที่อยากบอก ดูไว้นะ Sorapol